你又想再通波仔啊？
ทำงานดูแลทุกสุขของคนในบ้านมาทั้งชีวิต แต่เมื่อแก่ลงจนไม่สามารถดูแลตัวเองได้ อาเต๋าแม่บ้านประจำสกุลเหลียงก็เลือกจะส่งตัวเองไปอยู่บ้านพักคนชรา เพื่อไม่ให้เป็นภาระของนายน้อยซึ่งเธอผูกพันเสมือนญาติ ภาพยนตร์ผลงานผู้กำกับหญิงแอนฮุย สะท้อนปัญหาสังคมผู้สูงอายุในฮ่องกง หนึ่งในพื้นที่ซึ่งมีอัตราเกิดต่ำที่สุดในเอเชีย และกำลังประสบปัญหาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ที่ต้องฝากไว้ในมือผู้ดูแลที่เป็นแรงงานต่างด้าวสร้างภาระรายจ่ายให้กับภาครัฐไม่น้อย ปัญหาการเตรียมตัวก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย คือสิ่งที่หลายประเทศต้องเตรียมตัวรับมือ เช่นเดียวกับในประเทศไทยที่มีผลสำรวจปี 2556 พบว่ามีประชากรสูงอายุมากที่สุดในอาเซียนคือ12%จากประชากรทั้งหมด แต่ที่ผ่านมาสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุยังไม่มีหลักประกันที่น่าพอใจ
ที่เมืองนอกเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าเวลาทำงานได้เขาหักภาษีไปสำหรับเก็บเงินเป็นโซเชียลไปแล้วก็พออายุ 60 60 up เนี่ยเขาก็จะเอาเงินนั้นคืนมาให้ประชาชนสูงอายุ ซึ่งจะเป็นสวัสดิการซึ่งจะทำให้เราอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องไปให้คนอื่นเดือดร้อน หรือไม่ต้องไปพึ่งพาลูกหลานมาก แต่เงินที่เราได้จาก รัฐบาลตอนนี้มันคงจะไม่พอสำหรับเดือนละ500 หรือ 800 บาทเนี่ยมันคงไม่พอค่าครองชีพสำหรับคนสูงอายุจริงๆแล้วนะคะควรจะได้มากกว่านั้น แล้วก็ควรจะมีสวัสดิการ รักษาฟรีหรือว่าไปทำอะไรต่ออะไรเนี่ยก็คือควรจะให้ดูแลบ้างอะค่ะ
ผมยังไม่เคยมองเห็น รัฐสวัสดิการอะไรที่จะดูแลคนสูงอายุ เลยอย่างเป็นรูปธรรมเลย อย่างน้อยเนี่ยผมว่าในเรื่อง การเดินทางเรื่องรถลาอะไรต่างๆเนี่ย ผมว่ารัฐควรจะใส่ใจแล้วควรจะตราเป็นกฎหมายเลยนะว่า จะช่วยเหลือผู้สูงอายุได้อย่างไร ไม่ต้องฟรีอะ
Would you like me to not fix
How can you bear this country? What do you see that I don't?
อาจไม่ใช่สถานที่พักผ่อนในฝัน แต่ก็เลือกอินเดียด้วยค่าครองชีพที่ไม่สูงมากนัก คือทางเลือกของคุณปู่คุณย่าวัยเกษียณชาวอังกฤษในภาพยนตร์เรื่อง The Best Exotic Marigold Hotel หนังที่ทำเงินจากผู้ชมส่วนใหญ่ที่เป็นผู้สูงวัยได้มากถึง 130 ล้านเหรียญสหรัฐ จากทุนสร้างเพียง 10 ล้านเหรียญ สอดคล้องกับผลสำรวจในสหรัฐที่พบว่าใน 10 ปีมานี้ คนดูหนังอายุ 50 ปีขึ้นไปที่เคยเชื่อกันว่าไม่มีอิทธิพลต่อรายได้หนัง ตอนนี้มีจำนวนเพิ่มขึ้นถึง68%ในสหรัฐ ซึ่งส่งผลต่อรายได้รวมของภาพยนตร์ทำให้ผู้สร้างหันมาให้ความสำคัญกับภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับผู้สูงวัยมากขึ้น
คงสะท้อนความรู้สึกของเขา เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้สูงอายุ จะเป็นกลุ่มคน ที่จะถูกมองข้ามในสังคม คือบางประเทศก็ใส่ใจดี แต่บางประเทศนี่ ไม่มองและไม่ใส่ใจเลย วันข้างหน้าเราจะเป็นผู้สูงอายุในอนาคตเราก็ห่วงอนาคตว่าเราจะอยู่อย่างไรใช่ไหม หรือปัจจุบันเนี่ยอยู่กันอย่างไรดูแลกันอย่างไร หรือมุมมองอย่างไรที่เราควรจะต้องพูดกันผ่านในรูปแบบภาพยนตร์มา ก็น่าพูดถึง แล้วก็เป็นไปได้ที่ในอดีตที่ผ่านมาภาพยนตร์ที่สร้างถึงผู้สูงอายุมีมาทุกปีแต่อาจจะไม่พอ หรือมุมมองบางอย่างเนื้อหาบางอย่างที่ควรจะพูดและยังไม่เคยพูด
Tu es un monstre parfois.
ประมาณการกันว่าในทศวรรษนี้สหภาพยุโรปจะมีประชากรวัยทำงานลดลงถึง16%ขณะที่ประชากรวัยเกษียณเพิ่มขึ้น77%หรือ 48 ล้านคน และอายุเฉลี่ยของประชากรในประเทศจะเพิ่มจาก 37 ปีเป็น 52 ปี หนึ่งในปรากฏการณ์ที่เรียกกันว่า Graying Europe หรือยุโรปสีเทา ซึ่งหมายถึงสังคมที่เต็มไปด้วยผู้สูงอายุ หากทางหนึ่งที่หลายประเทศใช้ คือการวางแผนงบประมาณและภาษีเพื่อที่จะรองรับสวัสดิการของกลุ่มผู้สูงวัย รวมถึงเพิ่มอายุเกษียณจากเดิม 60 เป็น 65 ปี ก็ทำให้ผู้สูงอายุยังมีคุณค่าเป็นส่วนหนึ่งในสังคม และเป็นประชากรที่มีบทบาทได้ไม่ต่างจากคนวัยอื่น
Best be careful not to test one's colleagues' loyalty too far.
ก็เป็น